ยายเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็ก
ยายก็ดูแลนมอ่ะซื้อเป็นนมกระป๋องบางทีก็คนนู้นคนนี้เขาก็เอามาให้มั่งเป็นไอ้นมโรงเรียนมั่งอะไรอย่างเงี้ย รักมากรักเท่าชีวิตเราอะไรเราตายก็
หนูได้ช่วยดูแลยายเวลายายไม่สบายค่ะ แล้วก็รับจ้างเก็บผัก รับจ้างเลี้ยงเด็กค่ะ เหนื่อยแต่ว่าต้องช่วยยายค่ะ ถ้าไม่ทำก็จะไม่มีเงินให้ยายแบบเนี้ย รักมากๆเลยค่ะ มากที่สุดเลยค่ะ
น้องครับน้องครับ มีเย็นตาโฟปะ
เย็นตาโฟไม่มีค่ะ
จะกินเย็นตาโฟเพิ่มครับ
อ๋อนี่ไม่มี แล้วต้มแซ่บอะต้มแซ่บพี่อยากลองต้มแซ่บเนี่ยที่เขียนเนี่ย
ไม่มีคนทำครับ
ถึงแล้วครับร้านเจ้มนก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับร้านยายของเรานะลูกนะ
ใช่ค่ะ
ทีมงานมีไปติดตั้งกล้องครับ ทำงานกันล่วงหน้า และพี่จิ้นก็ลงมาก่อนครับ ตามด้วยผักบุ้ง หน้าที่หนูทำอะไรลูกที่ร้าน
ช่วยเก็บจานล้างผัก
เก็บจานล้างผักนะครับ ทีมงานไปขออนุญาตเก็บภาพก่อนนะครับจากคุณยาย ปกติที่ร้านเนี่ยใครมีหน้าที่ทำก๋วยเตี๋ยวลูกถ้ามีลูกค้ามา
พี่ไอซ์ค่ะ
พี่ไอซ์แล้วมีใครทำได้อีก
นาดี้เยมนค่ะ
แล้วใครอีก
แล้วก็ หนูค่ะ
เป็นหน้าที่หนูไหม
แต่ ไม่ค่ะแต่ หนูต้องช่วยเขาทำค่ะ
หนูช่วยทำนะลูกแล้วหนูเคยทำให้ลูกค้ากินไหม
เคยค่ะ
เคยทำบ่อยไหมลูก
ไม่ค่อยบ่อยค่ะ
ไม่ค่อยบ่อยเนาะปกติหนูทำให้ใครกินลูก
ทำกินเองค่ะ
กินเองแต่ไม่ค่อยทำให้ลูกค้ากินเนาะอ่ะชมกันต่อครับ
ใช่ค่ะ
นี่ใช่ไหมลูก สามมือวางหลักใช่ไหมลูกทำก๋วยเตี๋ยวนี่ยายมนไปธุระครับ
ใช่
พี่ไอซ์ไปธุระครับ นาดี้ไปธุระครับ
ไปอีกแล้ว
ตอนนี้ร้านไม่มีคนอยู่แล้วครับ
มีโอ้
ผักบุ้งทำอะไรอยู่ลูกตอนนั้น
ล้างผักค่ะ
ล้างผัก
ล้างผักอยู่นะครับ แล้วก็ทางขวามือครับเห็นเท้าใครสักคนครับ
สวัสดีครับ
มีลูกค้ามาครับ
สวัสดีครับ
ผักบุ้งเดินมารับลูกค้าแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ผักบุ้งมองหาใครลูก
มองเยมนหาเยมนค่ะ
เอาเส้นบะหมี่ครับใส่แต่ไก่
บะหมี่ไก่อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่หนูบอกเคยทำอาหารให้ลูกค้ากินเนี่ย คือใครลูก
คือลูกค้าคนนี้ค่ะ
คือลูกค้าคนนี้
อ๋อ
นี่คือคนแรกในชีวิตหนูใช่ไหมลูกที่เป็นลูกค้าหนู
ค่ะ
นี่คือคนแรกในชีวิตท่านผู้การครับ
ตายแล้ว
ปกติเขาไม่ได้ทำให้ใครกินนะครับปกติเขาทำกินเองครับถ้าให้ลูกค้ากินเนี่ยก็เป็น นาดี้
พี่ไอ้
พี่ไอ้ยายมน
ทำ
ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ของเขาครับและวันนั้นเนี่ยเผอิญว่าไม่มีใครอยู่ร้านเลยครับ
มีธุระกันหมด
ว่าเดินมาแล้วพยายามมองว่า3คนไม่มีใครอยู่เลย
แล้วเขาต้องไปรับหน้าครับเขาจะทำยังไงต่อครับชมกันครับ
ฐานนี่นะครับ
ยังมอง
เริ่มมอง ไม่มาละลุยเองแล้วนะ
อันนี้ขายคนเดียวเลยเหรอครับ ไม่มีใครช่วยเลยเหรอ
มีเขาไปไหนไม่รู้ค่ะ
ไปข้างนอก
ที่หนูเนี่ย ก็ไม่อยากให้ลูกค้ารู้สึกไม่มั่นใจใช่ไหมลูกเพราะว่าหนูไม่เคยทำมาก่อน
ใช่ ใช่
แต่ก็ต้องรับหน้าเพราะว่าลูกค้ามาแล้วนี่เขาสั่งเมนูอะไรลูก
ครับ
บะหมี่ไก่ค่ะ
บะหมี่ไก่นะครับ
เอาผักดิบไหมคะ
อะไรนะ
ผักดิบ
เอาครับ เอาเยอะๆเลยพี่ชอบ
นี่ค่ะ
อ๋อนี่ฟรีเลยลูกผักดิบ
ใช่ค่ะ
โอ้ดีจังเลย แล้วก็กลับไปที่หน้าที่ตัวเองนะครับก็คือล้างผักครับ
น้องครับน้องครับ นี่มีเย็นตาโฟปะ
เย็นตาโฟไม่มีค่ะ
จะกินเย็นตาโฟเพิ่มครับ
แล้วต้มแซ่บอะต้มแซ่บพี่อยากลองต้มแซ่บเนี่ยที่เขียนเนี่ย
ต้มแซ่บไม่มีคนทำครับน้าหนูไม่อยู่
ต้มแซ่บไม่มีคนทำนะหนูไม่อยู่คิดว่าเขาจะลุกไปทำไหมเอาข้อแรกก่อนลุกไปทำไหมต้มแซ่บ
ดูสายตาไม่มั่นใจเลยบอกไม่มีคนทำ หนูว่า
ครูว่าอาจจะเสนอเมนูอื่นแทน
คิดว่าลุกไปทำไหม ลุกไหมเอาเรื่องแรกก่อนลุกไปทำไหม
คิดว่าลุกค่ะ
ครูง้อว่าลุกนะ
ไม่นั่งอยู่เฉยๆ
ครูง้อว่าลุกพี่โกะ เนี่ยเขาอยากกินต้มแซ่บเนี่ยคิดว่าลุกไปทำไหม ลุกไหม
หนูไม่ลุก
พี่โกะว่าไม่ลุกครูง้อว่าลุก
ลุกแต่ว่าจะลุกไปเป็นเมนูไหนไม่รู้นะฮะ
พี่หอยครับ
ลุกไปทำ
พี่โกะตอบว่าไม่ลุกพี่หอยกับครูตอบว่าลุกนะ ชมกันต่อครับลุกไม่ลุกครับ
แล้วหนูเคยทำไหมอะ
หนูไม่เคยทำค่ะ แต่ถ้าเป็นพวกน้ำตก เย็นต้มยำอย่างเงี้ยได้ทำได้ค่ะ
ลองทำได้ป่ะต้มแซ่บที่อยากกิน
ต้มแซ่บมันต้องติดไฟด้วยค่ะ ต้มแซ่บมันต้องติดไฟด้วยค่ะ
อ๋อมันเป็นหม้อเหรอ
ใช่ค่ะ
ใส่ถ้วยได้ไหมใส่ถ้วยพี่อยากกินแบบใส่ถ้วยไง
ได้ค่ะ
พี่เอาแบบใส่ถ้วยถ้วยหนึ่งครับ
เขาลุกนะครับเขาลุกนะครับอีกคนละหนึ่งคะแนนนะครับพี่หอยกับครูเงาะครับ
พี่คะพริกน่าจะหมดค่ะ
โอ้โห
คืออย่างนี้ครับ ลุกครับได้คนละ1คะแนนพี่หอยได้1คะแนนนะครับ
ครับ
ครูได้1คะแนนแต่ประเด็นคือพริกหมดครับ เขาจะได้กินไหมต้มแซ่บ
ผมว่าได้กิน
พี่หอยว่าได้กิน
ผมว่าคนนี้จะตื้อเลย
จนได้กินนะ
คุณพี่คนนี้จะตื้อบอกไม่มีพริกก็จะกิน
ตื้อจนได้กินนะ
ตื้อจนได้กินเลย
ง้อว่าเขาเปลี่ยนเมนูนำเสนอของที่เขามั่นใจ
ไม่ได้กินต้มแซ่บ
ไม่ได้กินต้มแซ่บ
พี่โก้ครับได้กินต้มแซ่บไหม
ครับ ได้กินครับ
คิดว่าได้กินนะครับอุ้ยพี่ซุปลืมไปครูง้อครับครูได้2คะแนนครูได้กินแน่นอนแล้วครับ
อ๋อเหรอคะโอเค
พี่โก้ว่าได้กินนะ พี่หอยว่า
ได้กินฮะ
ได้กินแต่ครูง้อว่าไม่ได้กินนะ
ค่ะ
ชมต่อครับ
ก็เนี่ยพี่ไม่กินเผ็ดเอาได้ป่ะต้มแซ่บใส่น้ำใส่
โอ้โห
นึกอยู่แล้วว่าไม่เอาพริก
มันจะไม่อร่อยนะคะ
ไอพี่นี่ก็ตื้อแล้วเกิน
พี่อยากลองได้ป่ะ
เอา
ได้ป่ะ
จะเอาให้ได้จะเอาให้ได้ใช่ไหมลูกหนูกังวลใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
งั้นพี่เอา
หนูกังวล
บะหมี่แห้ง อีกชามหนึ่ง
ไม่มีแห้งได้
นี่คือสั่งบะหมี่แห้งแซ่ก่อนนะครับ
บะหมี่แห้งใส่ไก่
ตอนนั้นหนูรู้สึกกังวลไหมลูกที่ต้องทำต้มแซ่บ
กังวลค่ะ
แล้วหนูจิตใจหนูอยากทำไหม
อยากทำค่ะ
ทำไมไม่บอกเขาว่าหนูไม่ทำอะลูก
อยากทำลึกๆอยากทำ
เพราะว่าเขาอยากกินค่ะ
เขาอยากกินก็ต้องเอาใจลูกค้านะโหนี่เป็นความลำบากใจมากๆครับแต่ตอนนี้ทำบะหมี่แห้งไปก่อนนะครับ
นี่ในรูปมีลูกชิ้นเนี่ยมีลูกชิ้นมั้ยพี่เอาลูกชิ้นด้วย
จะเติมลูกชิ้นครับ
ถ้าเป็นไก่จะไม่ได้ลูกชิ้นค่ะถ้าเป็น
แถมได้แถม
บะหมี่ ไม่ได้ค่ะ
จะขอแถมลูกชิ้นครับ จะขอแถมลูกชิ้น
ครับ
เด็ดขาดไหม
เด็ดขาดเด็ดขาด
ไม่ได้ค่ะ
ตกลงยังไม่ใช่ต้มแซ่บนะครับได้แค่บะหมี่นะครับ
หาให้ได้อะ
พี่เอาต้มหนูเจอพริกแล้วพี่เอาต้มแซ่บเผ็ดไหม
อ๋อเจอพริก
เอาไม่เอาเผ็ด
เจอพริกครับ
เผ็ดไหม
เผ็ดน้อยเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยแล้วแบบอร่อยอร่อยอ่ะ
ตกลงนี่คือหนูทำต้มแซ่บหรือไม่ทำเนี่ยลูก
น่าจะทำแล้ว
ทำค่ะทำแซ่บนี่พี่เอาเป็นหมูหรือเป็น
ตอนนี้หนูทำลูกแล้วใส่หม้อไฟไหม
ไม่ใส่ค่ะ
ไก่
เอาเป็นหมูใส่หมู
หมู
สรุปเขาทำต้มแซ่บนะครับ แต่เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าทำจนเสร็จหรือเปล่านะครับหรือเกิดอุปสรรคครับ
พี่แต่หนูทำส้มแซ่บไม่เป็นนะ
ได้
ถ้ามันไม่อร่อยอ่ะ
ทำเลยพี่กินได้
แต่หนูทำไม่เป็นนะ
ยืนยัน3 ครั้งแล้วนะหนูทำไม่เป็นนะ
เชื่อพี่ พี่กินได้
คุ้มครองผู้บริโภคดีเหลือเกิน
ครับครับ
นี่สรุปนี่คือเมนูอะไรลูก
อร่อยแน่นอน
ต้มแซ่บค่ะ
ต้มแซ่บนะครับพี่โก้พี่หอยคนละ1คะแนนครับ
เย้
ตอนนี้พี่หอยได้2ได้กินแล้วนะครับเหลือพี่โก้คนเดียวครับ
อันนี้พี่กินคนแรกเลยว่าฝีมือหนู
และตอนนี้ผักบุ้งครับลุ้นครับ ลุ้นครับ
อร่อยอะเนี่ย
ลูกค้าชมว่าอร่อยครับโอ
มีรอยยิ้ม
แอคเลยแอคเลย
้ยิ้มด้วยความภูมิใจครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่
150 บาท
ทั้งหมด150 บาทครับ
โอ้โห
เพื่อนพี่มารับตรงร้านนู่นละพี่ต้องรีบไปละ
โอนสตังค์ละ
โอเคครับ อร่อยมากพี่ไปก่อนนะพี่รีบ
วิ ลืมกระเป๋าสตางค์ครับ ผักบุ้งเดินมาเก็บจานครับ
พี่ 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 พี่
ลูกค้ายังไม่รู้ตัวครับ
ผมว่าเขาหูหนวก
กระเป๋าตังค์พี่ พี่ลืมกระเป๋าตังค์
อ๋อพี่รีบเกินโทษที เดี๋ยว
ลูกค้าเรียกกลับไปครับ
นี่พี่กลัวบัตรหาย อ่ะค่าน้ำใจ
ไม่เป็นไร
ท่านผู้การครับ
พี่ให้
นี่คืออีกหนึ่งคำถามครับ พี่เขาจะยื่นเงินให้น้อง500ผมไม่ได้ถามว่า น้องรับไหมนะครับผมจะถามว่าพี่เขาจะคะยั้นคะยอจนน้องผักบุ้งรับไหม เพราะพี่คนนี้ character เขาคือคะยั้นคะยอครับ
ตื้อ
เขาจะตื้อคะยั้นคะยอจนผักบุ้งรับไหมเงิน500 บาทครับ
หนูไม่รับ
ไม่รับ
พี่โก้ไม่รับนะครับคุณงอว่าไม่รับนะครับพี่หอยครับ
รับ
พี่ก็รับนะครับ อันนี้พี่แทนใจน้องหรือแทนใจตัวเอง
แทนใจตัวเอง
แทนใจตัวเอง
คะยั้นคะยอขนาดนั้นมันก็ต้องได้บ้างแหละ
เป็นน้ำใจจากลูกค้านะ
ของพี่หอยไม่ต้องรอค่ะคะยั้นคะยอหรอก
พี่โก้ถ้า
แค่ยื่นก็
ถ้าตอบถูกได้1 คะแนนนะถ้าตอบไม่ถูกนี่ไม่มีคำถามแล้วนะ
ไม่เป็นไร
นี่ข้อสุดท้ายแล้ว ทีมงานครับชมต่อว่าผักบุ้งรับเงินหรือเปล่าครับ
พี่ให้
ไม่เป็นไรค่ะ
ให้ไว้
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่น้องมีน้ำใจพี่
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคครับขอให้ขายดีๆครับ อร่อยมาก
ตกลงผักบุ้งไม่รับครับ คนที่ได้อีก1 คะแนนคือครูเงาะและพี่โก้ครับ พี่โก้ได้รวมเป็น2 คะแนนได้กินครับ จะถามน้องหน่อยลูก พี่เขาให้สตางค์ทำไมหนูไม่รับอะลูก
เพราะว่าเป็นหน้าที่อยู่แล้วค่ะ
อ๋อเขารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำอ่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องได้รางวัลใดๆนะครับ แล้ว ระหว่างทำลูกที่พี่เขาจะกินนั่นกินนี่หนูกังวลไหมว่าเขาจะรู้สึกว่าไม่อร่อย
หนูกังวลค่ะ
หนูกังวลแล้วพอหนูได้ผ่านการทำอาหารมื้อนี้ให้ลูกค้าท่านนี้แล้วหนูรู้สึกยังไงกับตัวเองลูก
รู้สึกว่าดีใจค่ะภูมิใจในตัวเองค่ะ
นี่คือโจทย์ที่เราอยากท้าทายเขาครับว่าเมื่อเจอสถานการณ์เฉพาะหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวิกฤตเล็กๆเนี่ยเขาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างไร แล้วก็เขาทำได้อย่างดีนะครับเพราะว่าพี่ทีมงานของเราเนี่ย
ปัญหาเยอะ
ชิมไป3 ชาม
ปัญหาเยอะด้วย
ผมถามเขาด้วยว่าอร่อยไหมเขาบอกอร่อย นี่เขาพูดจริงๆนะพี่บอสฝากมาบอกว่าอร่อยจริงๆเมนูที่หนูทำเป็นครั้งแรกลูกค้าอร่อยจริงๆลูก แล้วหนูสงสัยไหมว่าทำไมทั้งน้าทั้งยายหายไปหมด
สงสัยค่ะ
แล้วหนูรู้คำตอบยัง
รู้แล้วค่ะ
รู้ว่า
น้าบอกว่าน้าจะไปซื้อกาแฟแต่ว่าน้าก็ไม่ได้ไปค่ะ
ทั้งหมดนี้คือแผนการที่น้ายายร่วมมือกับรายการเพื่อจะเปิดโอกาสให้หนูได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่และหนูทำได้ดีมากลูก ท่านผู้การครับ
ผ่านครับ
หนูรู้สึกยังไงกับตัวเองแล้วหนูอยากพูดความรู้สึกกับใครที่สุดลูก
รู้สึกดีใจค่ะ
และอยากจะพูดความรู้สึกในใจกับใครที่สุดลูก
กับยายค่ะ
ถ้ายายอยู่ที่กล้องตัวนี้นะลูกอยากจะบอกอะไรกับยายเชิญได้เลยลูก
บอกว่า หนูจะดูแลยาย ก็จะให้ยายหายป่วยหายไข้ หายแบบ ขอให้ยายสุขภาพร่างกายของยายแข็งแรงค่ะ รักยายที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ จะบอกอีกคนหนึ่งค่ะยายมนค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาสหนูค่ะ ที่ให้หนูได้ลองทำ ก๋วยเตี๋ยวลอง ได้มาช่วย ดูแลน้องเนี่ย ก็อยากขอบคุณยายมนค่ะที่ให้โอกาสหนูค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ